นี่เป็นวัฒนกรรมของ มันบ้าน เก็บ วัสดุต่างๆที่เหลือใช้ มาทำ อยู่ที่บ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานี
เส้นข้างๆก็เป็นไอ้ ของสีของสีสีของเบิด
มันจะเป็น พลาสติกบ้าง
ข้างๆเส้นข้างเป็นของสี
มีหลอดไฟมี
นี่ก็ทำจากหนังสี
ที่ต่างๆนานา
เนี่ยถังสีได้เนี่ย ข้างๆเป็นข้าง
เก็บ ถังสี
พลาสติก
ที่ใช้แล้ว
เราต้องนั่นแทนเมื่อพลาสติก
เป็นสิ่งที่ใช้แล้วมาทำ
เก็บเอา ขาปลาใหญ่
แล้วก็ล้อ
รอซื้อบ่คือกันเด้
ไม่เหมือนกันแต่ละข้าง
ซื้อเศษเหล็ก ซื้อเศษเหล็กคือกันบ่คือกัน
ทำโดยวัสดุที่เหลือใช้ มาประกอบ
เครื่องเป็นเครื่องอเนกประสงค์เครื่องสูบน้ำ
นี่คือ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ใช้เครื่องอะไรนะครับ
เครื่องเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องอเนกประสงค์
เครื่องอเนกประสงค์
ก็ได้
เครื่องสูบน้ำ
ต่อไปถ้ามีตังค์ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ใส่ก็ได้เก็บได้ทุกระบบ ได้ทุกอย่าง
ขอความอธิบายหน่อยครับ ด้านในนี้เป็นยังไงครับ ด้านในนี่พวงมาลัยเราเนี่ยครับนี่
พวงมาลัย
เราจะมีพวกคันเร่งมีพวกเบรกหรือเป็นเกียร์ออโต้หรืออะไรครับนี่ครับ
คันเร่งเบรก โอโต้เลย อะไรครับ ทั้งระบบง่ายๆ
มีกระจก ขอโทษครับ สวัสดีครับนี่คือผู้ที่ทำนะครับ ผู้ที่ทำคือคุณตากิ่งนี้นะครับ จากวัสดุอะไรบ้างครับแม่ทำนี่ครับ
โอ้ทำมาก็เจ็บพวกของเก่าของอะไรเขาพวกเศษเหล็กมาทำ เราก็ซื้อหาซื้อล้อมอเตอร์ไซค์เก่าๆมาทำ
อ๋อเราติด แล้วเราติดเครื่องได้ไหมครับนี่ครับ
ได้
ช่วยติดเครื่องให้ดูหน่อยนะครับ
ฟังเครื่องเสียงเครื่องเนาะ
ครับ
สามารถขี่ได้ทำเป็นรถโชว์แต่สามารถขี่ได้
ครับผม
ทำเป็นรถโชว์เล่นๆแต่สามารถขี่ได้ทำขี่ได้จริง
อ๋อเป็นเครื่องตัวนี้นะครับใช้เครื่องตัวนี้ แล้วขับขี่ได้ ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับความเร็วนี่ครับ
ความเร็วนี่
คุณลุงครับ
โอ้80 90ได้แต่เราต้องระวังไม่กล้าวิ่งเร็วเพราะแรงมันเจ็บแรง เครื่องเจ็ดแรงมันแรง
อืม ครับครับครับ
ไม่กล้าขี่เร็วหรอก
นี่ก็คือวิถีของชาวบ้านนะครับแกทำไว้หลายรุ่นนะครับหลายอย่างนะครับ
ออกกำลังกาย
นี่ก็ใช้ออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ปั่นออกกำลังกาย
อ๋อตัวนี้ใช้ปั่นเอานะครับออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
แล้วส่วน
เครื่องตัดหญ้า
อันนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าอ๋อ
ปั่นก็ได้ไม่ต้องง้อน้ำมัน ปั่นก็ได้คนนี้ทั้งปั่นทั้ง
อ๋อ
ใช้เครื่องตัดหญ้าพร้อมเลย
ปั่นก็ได้นะครับใช้เครื่องก็ได้อืม
ง้อน้ำมัน เอาของเสียมาทำไว้เครื่องทิ้งไว้เปล่าๆตอนนี้
อืมครับแต่ตัวนี้วิ่งได้นะครับความเร็วก็พอสมควร
ได้วิ่งได้สบาย
วิ่งไกลทุ่งไร่ทุ่งนา
แต่เราไม่กล้าวิ่งเร็วหรอกเพราะว่าระบบเบรกมีระบบตัวเดียวอยู่ถ้าสมบูรณ์มันต้องมีหมดทั้งครบทั้งหน้ามีเนี่ยแต่ต้องเบรกเข้าอย่างเดียว
ครับ
ไม่กล้าแรงแล้วกะเบาๆ
คุณลุงครับเปิดไฟได้ไหมครับ
ไปยังไม่สำเร็จทุกอย่างยังไม่เสร็จ
อ๋อ ตอนนี้ระบบไฟ
ทุกอย่างยังไม่เสร็จนะสมบูรณ์
เพิ่นยังไม่ได้ทำให้เสร็จสมบูรณ์อ๋อโอเคครับ
ทำขี่ได้เฉย อันนี้เปิดได้เนี่ย
ตอนนี้เปิดโอ้นี่เปิดได้นะครับตอนนี้เปิดระบบอะไรอ๋อเติมน้ำมันได้
ระบบอะไรน้ำมัน อันนี้ทำเองหมดพวกลูกหมากอะไรไม่ได้ซื้อ
ครับผมครับครับ
แต่เก่งดี เอ้าขี่รถขึ้นเองได้
โอเคฮะ ขอบคุณมากนะคุณลุงมีอะไรดีๆแล้วก็จะเสนออีกทีนึงอันนี้ก็ยกขึ้นได้นะครับ
ได้
อ๋อระบบยกขึ้นได้อีกเออ
สำหรับ นู่นเห็นไหม เวลาเข้านั่ง ก็เปิดช่องแล้วยังไม่ได้ใส่โช้คอัพ โชคดีไปใช้แรงก่อน
อืมครับผมครับ
ใช้มือก่อน
นี่ก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านเรานะครับ
ได้เข้าได้
วัสดุต่างๆแกมาทำ
ได้
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับ
เข้าได้ตรงนั้นก็เข้าได้เลยนะ
ฮะขอบคุณมากครับคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับ